สวัสดีครับ FC แฟนคลับแฟนช่องทุกท่านนะครับ มาพ้อกับดอลลาร์มื้อนี้ วันพุธที่ 30 เมษายน พ.ศ. 2568 พี่น้อง มื้อนี้นะครับ มีลาวพัฒนารอบ 2 ทุ่มเศษๆ นะพี่น้องเนาะ นะครับ คลิปนี้ดอลลาร์เลยเอาตัวเลขแนวทางลาวพัฒนาของพ่อช่างคม มานำเสนอให้พี่ให้น้องให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งได้ชมกันนะครับผม สำหรับ FC ท่านใดที่สนใจอยากเข้ากลุ่มนะครับ สแกน QR Code เข้ากลุ่มได้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ จะมีลาวกับฮานอยแชร์ลงในกลุ่มให้พี่ให้น้องให้ท่านผู้ชมได้ติดตามกันอีกหนึ่งช่องทางนะพี่น้องนะครับผม เดี๋ยวเราสิมาเบิ่งตัวเลขแนวทางของพ่อช่างคมเลยก็แล้วกันนะครับ ลาวพัฒนางวดวันที่ 30 เมษายน พ.ศ. 2568 พี่น้องนะครับ วันพุธนะครับผม ขึ้นหน้าจอมาเลยนะครับ นี่ครับพี่น้อง อันนี้เป็นตัวเลขที่ทางทีมงานได้กรุณานำส่งมาให้นะครับ เป็นแนวทางของพ่อช่างคมลาวพัฒนานะครับ ดอลลาร์ลอกให้เบิ่งอีกทีหนึ่งนะพี่น้องเนาะ นะครับผม ลาวพัฒนา งวดวันที่ 30 นะครับ วันนี้วันพุธนะครับพี่น้อง วันพุธที่ 30 เดือน 4 นะครับ 68 นะครับผม พ่อช่างคม งวดที่ผ่านมานะครับ ของคุณพ่อเพิ่นหลุดนะพี่น้อง วันจันทร์หลุดไปนะครับ วันพุธมาตามกันต่อนะครับ คุณพ่อเพิ่นให้มาเลขวิ่งสองตัวนะครับผม เลขวิ่ง 3 กับ 4 นะครับ เลขติดนะครับ เลขติดมี 7 มี 8 มี 9 นะครับ จับคู่หกคู่หกชุดนะครับ 37 38 39 47 48 49 นะครับผม ชุดสามตัว 047 กับ 938 นะครับ เน้นให้ 47 กับ 48 นะครับผม คือตัวเน้นนะพี่น้อง นะครับ เอาแคปหน้าจอเลยเนาะพี่น้องเนาะ นะครับ สำหรับ FC ท่านใดที่ชื่นชอบลาวพัฒนานะครับผม งวดวันพุธที่ 30 เมษายน พ.ศ. 2568 มื้อแลงนี่ 2 ทุ่มเศษๆ พี่น้อง เฮาก็จะฮู้ผลกันนะครับผม มักชอบจังใด พิจารณาเป็นอีกหนึ่งแนวทางกันแล้วกันเนาะพี่น้องนะครับ ขอบพระคุณทางทีมงานที่กรุณานำส่งตัวเลขแนวทางมาให้กับดอลลาร์ชาแนลเอามาฝาก FC นะครับผม แล้วก็ขอบพระคุณพ่อช่างคมที่แบ่งปันตัวเลขแนวทางลาวพัฒนาดีๆ เด็ดๆ นะพี่น้องเนาะนะครับ แล้วก็ขอบพระคุณ FC ทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังทางช่องดอลลาร์ชาแนล ขอให้ทุกท่านโชคดี เฮงๆ รวยๆ ปังๆ กันคู่ผู้สู่คน จับเงินแสนเงินหมื่นกันเด้อพี่น้อง มื้อแลงนี้นะครับผม แคปหน้าจอเลย แล้วพบแล้วพ้อกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ